Fergie time แม่งของจริง 2 วันเนี้ย Fergie time แม่งสุดติ่งกระดิ่งหมวยเลยนะ แม่งมันวันสองวันนี้ยูฟ่าเมื่อวานก็มันเมื่อวานได้ดูคู่แมนซิตี้กับ Real Madrid นะครับ ก็คิดว่าเมื่อวานน่าจะมันสุดแล้ว วันนี้ก็คงแบบมันประมาณนึงแต่โหแต่วันนี้แม่งเดือดกว่าเมื่อวานอีกอะคู่วันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันไปเกม UEFA Champions League เมื่อวานก่อนนะครับแมนซิตี้ ซัดกับ Real Madrid นะครับ โยนเข้ามามงข้ามไปนะครับ ลูกนี้ก็เจมส์ทา
Harrison is closed down.
คอฟสกี้นะ ทาคอฟสกี้ก็
Mykolenko's Into Mykolenko.
หวดเข้าไปเต็มข้อปุ้ง
Irabonan.
ผมว่าแม่งก็ยิงยากนะลูกเนี้ย
There's the bit of luck.
มันเด้งมาแล้วแบบ
Pass from Harrison or the cross from Harrison. The overlap.
คือ
Lofted in by Mykolenko. And there's the touch.
เอาจริงแม่งต้องออกอ่ะ
It's Irabonan who flicks it. As you say, Lee,
20 ลูกแม่งต้องออก18
that volley.
ลูกอ่ะ10 ลูกต้องออก9 ลูกอ่ะ5 ลูกแม่งต้องอาจจะไม่เข้า อาจจะเข้า1อ่ะ
Subject to VAR.
คือโอกาสแม่งยากยิงลูกมันเด้งแล้วแบบ
There's a VAR. The diagonal ball from Young.
มามัน แล้วมันก็วิ่งมาแบบโอ้โหต้องยอมรับว่า จะเรียกผีจับยัดหรือ
Wonder. What a wonder that
ดวง หรือ อะไรไม่รู้แม่ง ทาคอฟสกี้แม่งยิงหวดไปตุ้ม
right until the last minute.
นะครับ เรียบร้อย อาริซอน <laughs> ไม่ขยับ โอ้ไป